สวัสดีครับผมวันนี้พบกับบุญหลายสายสูงครับ จะมาให้ทีเด็ดบอลคู่ เบิร์นลี่ย์กับวัตฟอร์ดนะครับ เจ้าบ้านเบิร์นลี่ย์นะครับบอชนะ มาหาเกมแล้วนะครับ สามเกมหลังยิงประตูบ่ได้เลยกองหน้าฝืดสนิทนะครับยิงยากแต่ก็แพ้แค่เกมเดียวที่ไปเยือนทีมท้ายตารางอย่าง นิวคาสเซิลนะครับมาโดยสกอร์ หนึ่งศูนย์ อีกสี่เกมเสมอทั้งเบิดนะครับมีหนึ่งเกมบุกไปเสมอเชลซีมาได้ด้วยสกอร์ หนึ่งหนึ่ง กับกลุ่มกำลังมี แอลลี่นะครับ มีอาการบาดเจ็บแค่คนเดียว ฟังทีมเยือนอย่างวัตฟอร์ดนะครับแพ้ต่อเนื่องสี่เกมรวด แต่ว่าแนวรุกยังคาดหวัง ได้นะครับยิงต่อเนื่องมาตลอดแต่ก็คงจะชนะยากนะครับกลุ่มกำลังบาดเจ็บ ของทีมนะครับยิงได้ก็เสียได้อยู่แล้ว แต่มีอยู่ก่อนหน้านั้นหนึ่งเกมที่เอาชนะแมนยูไนเต็ดได้ขาด สี่ต่อหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นเกมเดียวที่พลิกชนะแบบ เป็นเกม ไล่โค้ดนะครับหลังจากนั้นแพ้อย่างเดียว เกมเยือนนี่ไปกับผลงานนอกบ้านนะครับก็ บ่ไหวเหมือนกันนะครับชนะเกมเดียวอีกสี่เกมแพ้ทั้งเบิดนะครับมองแล้วโอกาสชนะเป็นทางเบิร์นลี่ย์อยู่แล้วนะครับ ผลงานยันเสมอเชลซีด้วยสกอร์ หนึ่งหนึ่ง ได้ ยังการันตีได้นะครับ ฟันธงครับเบิร์นลี่ย์นะครับ น่าจะยิงเขาไปด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ นะครับ สำหรับให้มาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องบุญหลายด้วยครับขอบคุณครับ